สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาช่อง Porsche Kit Kat ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Scary Teacher 3D อีกแล้วทุกคน Porsche ขอไม่โชว์หน้าอีกนะก็เพราะว่า จะได้เห็นเกมชัดๆซึ่ง Porsche เบื่อตัวผู้หญิงมากแล้วเรามาเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายทุกคนอาจจะสงสัยนะ ว่าเปลี่ยนยังไงก็กดไปที่รูปนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิงผู้ชายได้ ส่วน Porsche เป็นผู้ชายก็เลือกผู้ชาย เรามาถึงภารกิจสุดท้ายเลยนะในหมวดกีฬานี่คุณครูต่อยมวยกับแฟน ทุกคนอันนี้เป็นโฆษณานะไม่ต้องไปสนใจ ครั้งนี้ฉันจะเป็นมวยเดี๋ยวฉันจะต่อยฟรานซิสก็พอ นี่มานี่เลยฟรานซิสมาลุยกับฉัน มาเลยมาเลยเลยโอ้โหอ่อนมากเลยฟรานซิสโอ้ยฉันกลัวแล้วแต่ที่รัก แล้วแกรู้ไหมว่าไม้มันแหลมขนาดไหน ไหน นี่เอาไปเลย
Now
เอา มันขึ้นมาฉันจะซ้อมมันอีก โอ้โหคุณครูโหดมาก เดี๋ยวทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะ นี่กับดัก มีของ ว้ายคุณครูได้ยินแล้ว โอเคเนี่ยเดี๋ยวเรา ลองไปดูในห้องครัวนะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเช็คขอดู คำสั่งก่อนนะว่าเขาให้ทำอะไร สิ่งที่เราจะช่วยฟรานซิส ได้เนี่ยนั่นก็คือ การใช้ไดนาไมต์ใส่ลงไปในฮอทดอก <laughs> นี่เรามาช่วยหรือว่าอะไรเนี่ยนี่เรามาช่วยหรือว่าแกล้งกันเนี่ย
This will always be my favorite show.
แล้วมันอยู่ไหนอะเฮ้ย ตรงนั้นหรือเปล่าอะ เด็กชายสองตาย โอ้โห โอ้โหแล้วมันมีน้ำอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โหมาเริ่ม โอเคทุกคนเรามาเริ่มใหม่กันเลยนะ เมื่อกี้บอยเช่ไม่รู้ว่ามันมีนะ น้ำอยู่อ่ะ เพิ่งบอยเช่ก็เพิ่งมาเล่นนี่แหละ โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่นะ แต่เรามาดูคุณครูซ้อมก่อน
Hook, jab, uppercut. Time out. Let me eat something. Now you can time out.
โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่เลย โอเคเรามาดูคำสั่งกันนะ คำสั่งเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไม้ถูพื้นมาถู โอเค แล้วไม้ เอ๊ะไม้ถูพื้นมาอยู่ไหน ซึ่งไม้ถูพื้นอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งบ้านของครูเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่2ห้องนะ เอ๊ะห้องนี้หรือเปล่า เจอแล้ว เก็บมันมา อุ้ยตายแล้วเราเข้าห้องใต้ดินค่ะในบ้านไม่ได้แล้วก็เพราะว่าคุณครูอยู่ เฮ้ยคุณครูขึ้นไปชั้น2แล้ว โอเค ถูพื้นถูเลย เอ๊ะ แล้วมันทำยังไงไม่มีกุญแจเหรอ งั้นใช้ชะแลงได้ไหม เฮ้ยใช้ชะแลงได้ ได้มาแล้วไดนาไมต์แล้ว ได้มาแล้วไดนาไมต์ทุกคนอ่ะ โอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าไดนาไมต์คืออะไรก็คือระเบิดเนี่ยแหละ แต่เขาเรียกว่าไดนาไมต์ระเบิดแต่ไดนาไมต์นี่โอ้โหฮอทดอกน่ากินอ่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาคืนคุณครู ใส่ลงไปเรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลานี้ เฮ้ย ปีนต้นไม้ดีกว่า อุ้ยบันไดสั่นบันไดสั่นโอ้ย แกอย่าสั่นสิ โอ้ย อยู่ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ อึ๊บมาเลยฮ่า
Come on and fight.
มาถึงรอบที่2แล้วครับ ตอนนี้คุณลุงฟรานซิสกำลังกินฮอทดอกเพิ่มพลังนะครับ โอ้ยมาเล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 ย หมัดท่าใหม่ต่อโอ้ยเดี๋ยวนะฉันกินฮอทดอกไปทำไมมันเผ็ดอย่างนี้ฮะฟรานซิสอย่าบอกนะว่าแกจะอ้วก อ่ะว้า พ่นไฟเลย ไฟแดงกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วครับ เย้ สำเร็จแล้วนะ คุณครูกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว ซึ่งวันนี้ไม่ใช่ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า